ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่รีวิวเรื่องการเดินทางไปทำงานที่เรือค่ะ เมื่อไปถึงที่หน้า port แล้ว Security จะทำการเช็คอินเข้าไปในเรือค่ะ จากนั้น Security จะทำการเช็คกระเป๋าเดินทางของเรานะคะ ว่าเราได้นำสิ่งของต้องห้ามขึ้นมาบนเรือด้วยหรือไม่ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเวลา Security เช็คกระเป๋านั้นรื้อมาหมดทั้งกระเป๋าเลยค่ะ และคุณต้องเสียเวลาเก็บเองทั้งหมด สิ่งของต้องห้ามได้แก่ ของมีคม อาหารมีกลิ่น อุปกรณ์ไฟฟ้าบางชนิดและยาเสพติดค่ะ หลังจากที่ Security ทำการเช็คกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมี Crew Purser นะคะมารับเราที่หน้า gangway เมื่อทำการยื่นเอกสารครบเสร็จแล้ว ทาง Crew Purser ก็จะ assign cabin ให้ค่ะ นี่ก็จะเป็น cabin นะคะหนึ่งห้องพักได้ 2 คนค่ะ จะเป็นเตียง 2 ชั้น การรีวิวครั้งนี้เป็นการรีวิวเฉพาะในส่วนของเก๋เท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับบริษัทอื่น เก๋ไม่รู้ว่าบริษัทอื่นเป็นยังไง แต่เก๋นำประสบการณ์ของเก๋มาแชร์ วันแห่งการเริ่มต้นเป็นลูกเรือได้เกิดขึ้นแล้ว เก๋จะเจออะไรบ้างนั้น เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ